เครื่องนวดกระเป๋านี้ใช้สะดวกสบายมาก เทคโนโลยีพันความถี่ต่ำ รู้สึกเหมือนทำนวดบำบัดมืออาชีพทุกครั้ง ติดไว้ในที่ที่คุณต้องการ ขนาดเล็กและพกพาสะดวก กดได้ทุกที่ทุกเวลาเมื่อคุณเหนื่อย ดีมาก สิ่งนี้ขอแนะนำให้ทุกคนจริงๆ มาเพลินนวด สามารถโพสต์การนวดชีพจรความถี่ต่ำได้ทุกที่ที่ต้องการ ฉันก็ไม่อยากซื้อเหมือนกัน แต่มันถูกจริงๆ สินค้าดี ใช้ดีค่ะ เหมาะสมทั้งครอบครัว เสียใจจริงๆ เสียใจที่ไม่ได้ซื้อเร็วกว่านี้ คุณสามารถลดน้ำหนักได้โดยไม่ต้องออกกำลังกายอำลาการลดน้ำหนักที่เจ็บปวด สติกเกอร์นวดมินิอัจฉริยะ ติดบริเวณที่คุณต้องการลดน้ำหนัก กระชับไขมันเผาผลาญไขมัน เขย่าอย่างรวดเร็วกำจัดไขมัน รูปร่างที่ดีต่อสุขภาพจริงๆ ใช้เวลาเพียง ยี่สิบ นาทีต่อวันในลดน้ำหนัก สาม กิโลกรัมใน หนึ่ง สัปดาห์ คุณสามารถลดน้ำหนักได้ง่ายๆที่บ้าน ไม่ต้องกังวลเรื่องน้ำหนักอีกต่อไป เครื่องนวด Smart อี เอ็ม เอส นวดได้ทั่วร่างกายใช้งานตามความต้องการใช้งานยาวนาน สบายมากเกินไป กระดูกสันหลังส่วนคอและเอวไม่ดี คุณสามารถดูสิ่งนี้ได้ คนส่วนใหญ่ยังไปร้านนวดคนฉลาดใช้เครื่องนวดนี้แล้วพวกเขาได้รับคำชมจากสามีทุกวัน บอกข่าวดีแก่ทุกคนเราเป็นผู้ผลิตเครื่องนวดเครื่องนวดของเราให้คุณประสบการณ์ความสบายในการนวด